สวัสดีตอนเช้าครับผมสวัสดีพี่น้องป้องไป FC เฮาทุกผู้ทุกคนครับสายไหลครับผมมื้อนี้ ไปพี่น้องยามปลาไหลครับ ไปเลยเฮานี่ละช่วงหมาเฮาแล้วครับผม มื้อนี้มาลอง งารุ่นใหม่ครับผม รุ่นใหม่เฮ็ดมันสั่นกว่าเก่าครับ มื้อนั้นมันรู้สึกว่ามันยาวเกินไปครับ ผู้เขาเจ้าสั่งไปตุ่ม12เส้นมัน ติดข้างหลังบ่ครับผม เอาเลยย่อลงมาอีก เส้นเครื่องครับผม ไปรุ่นกันเบิ่งครับ มื้อนี้ใส่หกหลังครับผมเหยื่อกระปูกับกะปิครับ งารุ่นใหม่หา งาเก่าหนึ่งครับผม ไปเลยครับจวด หลังแรกแหกมันครับผม กระปูก็ ใส่หน่อยๆเนาะพี่น้อง หลังละตัว นั่น อยู่ประมาณแต่หัวม่วนแท้เนาะ เอางานรุ่นใหม่สั่นกว่าเก่าหน่อยนึงเนาะครับเนาะอยู่กลางตุ่มพอดี แต่ว่าคือประมาณเนี่ยเนาะบัดนี้ เนาะนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังหนึงนะบุญครับ นี่หลังหนึ่งครับผม ใส่สระละสองหลังครับ ถือสระบ่มีก็มันก็สิบ่มีทั้งสองเด่น เป็นได อ๋อ อันนี้งานรุ่นเก่ากับบ่หมานครับ สานี่บ่มีปลาไหลเลยเนาะ โอ้กินกะปิไหมกินงามครับกินหอมครับพี่น้อง เอาสานี่สองหลังครับผม เป็นไดเนาะเฮาสองหลังแล้วบ่ทันหมานอยู่ครับ สานี่มีบ่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ มันมาอยู่นี่นี่เอง งานรุ่นใหม่ครับผม เฮ็ด ให้มัน อยู่ใหญ่กว่าเก่าครับ มันคือสิแข็งนะ เอาจักตัวบ่ล่ะนี่ โอ้งามๆเลยพี่น้อง งานรุ่นใหม่มันก็อยู่กลางตุ่มพอดีเนาะครับนี่ สั่นกระทัดรัด เล็กสั้นขยันเข้าครับผม ไปเลยอีกสามหลังครับ หลังฟังนี่ว่าจังใด ไปขอดกันอยู่ทางนั้นเบิดบ่ อิหยังล่ะ โอ้ มิดซีรี อ๋อเดี๋ยวสองหลังอยู่อีกสาหนึ่งครับ ไปเขากวางกันอยู่หลังเดียวเถอะล่ะ ไปตะเวนเริ่มขึ้นแล้วครับผมอ๋อ สี่หลังเอา หมันหลังเดียวครับ โอ้เขาเกินกันพูด เอาไปเบื้องสานี่ครับผม นี่ละอยู่รอเฮียนกับเจ้านี่ละ มีปลาไหลบ่ กะปินี่เอาใส่ในดองกระปูเลยนะครับ แกะกระปูออกเนาะแล้วก็ เอาดองกระปูกิมเอากะปิครับ ไม่ได้ผสมกันครับ เดี๋ยว เปิดเชียงหัวกัน ปึ๊บ ยังมานอตุ่ม อันนี้ งานรุ่นเก่ามันมี14ริ้วเนาะอันนี้ผมเรือ รถเรือมันเหลือ12ริ้วครับ มันเกิดปัญหามันริ้วน้อยที่นี่มันเวลาปลาไหลถอยนี่มัน พับเลยครับ ติ๋งติ๋งห่วย เงียบครับผม เป็นทรงนั้น ไปฟังนั่นมั้งครับผม หนูก็อึดดอกพี่น้อง หน้าสามทงมีหนูขวยหนึ่ง มันแท้มันแปลนครับงัวมันหลายบ้านผม แท้ไหนเขาจะตัด จนว่าหลอนเบิด นี่หลังหนึ่งครับผม สิมันหลังเดียวอีหลีบ่ หลังสุดท้าย ท้ายสุดครับผม เออ เขาหลังเดียวครับ เป็นสั่นมา ไปพี่น้อง บ่ผ่านเลย เทอยู่รถครับผม เดี๋ยวเทเบิ่งครับมันหลังเดียวเฮา นี่เลยครับผม งานรุ่นใหม่ครับก็ได้ผลอยู่เนาะ แล้วหัวแง่เข้ามามันอยู่หม่องเหยื่อพอดีครับ คุยรวย พูดแล้วพี่น้อง แปรโลหนึ่งหมดแล้วครับ จักตัวปุ๊หาตัวแล้ววะ เอาเดี๋ยว เปรียบเทียบงารุ่นเก่างารุ่นใหม่บ้างครับ เกินกันหลายปานใด เอานี่ครับผม เกินกันหลายอยู่แล้วเนาะ อันนี้เลื่อยเครื่องมา อันนี้อยู่กลางพอดีเนาะ เจ้าหน้าตาคือกันแหละครับ แค่ว่าสันก็เก่าแล้วก็อยู่ใหญ่กว่าเก่าครับ เนาะ ประมาณนี้ครับผม ปูเฮาได้ผลอยู่ เอางามๆเนาะครับเนาะ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ จากนี้ไปก็สิบ่ค่อยได้ลงน้ำหรอกพี่น้อง มันหนาวครับ บ่อยาก จกน้ำปานใดก็ให้มันเซาหนาวครับจังนี้ออกใหม่เนาะ ไปครับผมฝากไปส่งตุ่มครับมื้อนี้ สนใจตุ้มก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0828677504 ครับ ID ไลน์ก็เบอร์นี้แหละครับผม ติดต่อเข้ามาได้ครับ คิวก็ฮอด กรกฎาคมแล้วครับผม เดือน 7ไปครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม โอเคครับ